ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เส้นชัยครับ ไม่มาก็ต้องพยายามมันครับ รางวัลครับมีไว้ให้คนตั้งใจครับขวากหนามครับ ทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไปครับ โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายดายครับท่านผู้ชมครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มจะมานำเสนอครับอุปกรณ์ PLC นะครับเป็นรุ่น 10 ปีที่แล้วครับท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือ S7 ครับเป็น S7 รุ่น 200 ครับเป็นรุ่นที่ 300 ครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อแชร์ประสบการณ์นะครับแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกันครับเพราะว่าไอ้เจ้า S7 200 นี้ผมไม่ค่อยชำนาญครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่ค่อยชำนาญไม่ค่อยได้เขียนนะครับท่านผู้ชมครับผมจะ เขียน S7 300 เป็นส่วนใหญ่ครับ ครับท่านผู้ชมครับถ้ายังไงมีข้อข้องใจสงสัยหรือว่า ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับแล้วก็ถ้าเกิดมีข้อขัดข้องหรือว่าผิดพลาดประการใดขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ครับเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับครับสำหรับขั้นตอนนี้ผมจะ มาทำการ force หน้า contact ครับท่านผู้ชมครับ force หน้า contact เขาเรียกว่า force หน้า contact ของบิตครับท่านผู้ชมครับforce หน้า contact คืออะไรเดี๋ยวเราไปติดตามครับท่านผู้ชมครับขั้นตอนแรกให้ทำการ เปิดโปรแกรมมาก่อนเลยท่านผู้ชมครับเนี่ยครับผมปิดไปแล้วครับผมปิดไปเสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมเปิดโปรแกรม S7 200 ขึ้นมาครับ จะเจอหน้าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับแล้วอันนี้แบบมือใหม่หัดขับนะครับท่านผู้ชมครับผม ก่อนหน้านี้คือเรา interface ไปแล้วหมายถึงว่า set PG interface ไปแล้วเสร็จแล้วเรา ขั้นตอนก็เราทำการ ออนไลน์เลยครับท่านผู้ชมครับออนไลน์ดูครับ ออนไลน์โปรแกรม status นะครับท่านผู้ชมครับไปที่โปรแกรม status ตัวนี้ครับออนไลน์ดูครับ ออนไลน์ดูครับอันนี้ผม ทำไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวมันมีวิธีการทำไม่ได้ครับนี่เราแบบ ลัดวงจรครับหมายถึงว่าไม่ใช่ลัดวงจรครับแบบวิธีลัดครับท่านผู้ชมครับออนไลน์เลยครับไม่รู้อะไรก็กดออนไลน์ครับ ออนไลน์ได้ไม่ได้ก็ว่ากันมันบอกไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับมันบอกให้ compare ครับ แล้วก็ compare ครับท่านผู้ชมครับ compare เสร็จแล้วนะครับก็ continue ครับ ครับ นะครับอ้าวได้แล้วครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำการ set PG interface เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่ามันสามารถเชื่อมต่อสัญญาณกันได้ครับท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วเราก็ไปเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์ของเรามีชื่อว่า address test เสร็จแล้ว address test เราก็เข้าไปออนไลน์มันก็จะเด้งขึ้นมาว่าให้เราทำการ compare ระหว่าง ระหว่างโปรแกรม ที่มีอยู่ใน PG กับที่มีอยู่ใน PLC นะครับถ้าตรงกันมันก็สามารถที่จะทำการ online link interface กันได้ประมาณนี้นะครับหลักการนะครับทีนี้ไอ้วัตถุประสงค์เราในการทำคลิปนี้คือเราจะมาทำการ force หน้า contact ครับเป็นเทคนิควิธีการครับท่านผู้ชมครับ ครับถ้ายังไงก็ลองดูครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยใช้โปรแกรมของพวก ทางโซนยุโรปมาครับเคยใช้ครับ ของพวก AB ครับ AB คืออลันบัลเล่ครับท่านผู้ชมครับSLC 500อะไรพวกนี้ครับมัน force หน้า contact ได้ครับ force หน้า contact คืออะไรครับท่านผู้ชมครับโปรดติดตามครับ สักครู่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับเรามาต่อกันเลยครับ จากเมื่อกี้ครับเราวัตถุประสงค์เราสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการ force หน้า contact นะครับใน ladder ครับโปรแกรมครับ S7 200 ครับท่านผู้ชมครับเป็นเทคนิควิธีการครับเป็นวิชามารครับพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเป็นวิชามารครับการ force หน้า contact นะครับมันอันตรายครับข้อควรระวังครับมันอันตรายครับ การ force หน้า contact ได้เราต้อง อยู่เครื่องจักรเราต้องไม่ run นะครับคือหยุด PM หรือว่าหยุดทำการ maintenance แล้วก็มาเช็ค output input กันนะครับส่วนมากเขาจะทำการ force ในการ create project หรือว่าในการสร้างเครื่องจักรครับ เวลามีปัญหาต่างๆครับคือเครื่องจักรต้องไม่ run ครับ step sequence การทำงานของเครื่องจักรต้องรู้ครับว่าตัวไหนทำหรือไม่ทำนะครับถึงจะทำการ force ได้ครับเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายครับภาษาฝรั่งก็บอกว่า warning ครับห้าม force เครื่องหน้า contact นะครับขณะที่เครื่องจักรเดิน step auto อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับว่าจะ force ยังไงครับครับตอนนี้เราต้องทำการออนไลน์เครื่องจักรนะครับแล้วก็ force ในขณะที่เครื่องจักรกำลังออนไลน์อยู่นะครับครับสำหรับไอ ladder นี้ครับ process นี้ที่ผมเขียนไว้ก็จะมี3 step นะครับ output จะออก3 step นะครับออก Q1 output ตัวที่ 1 จะออก 2 4 6 2 4 6 ออกชุดหนึ่งแล้วก็ 7 ออกชุดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับครับแล้วไล่เรียงกันดูครับนี่ครับครับท่านผู้ชมครับนี่ดู output นะครับ ครับเห็นไหมครับ 7 แล้วก็2 7 1 2 4 ครับ ในวาล์วทำงานจริงไหมครับผมยกตัวอย่างให้เป็น solenoid valve ว่าเราจะไป หมายถึงว่าเราจะไป เอาไฟเข้าต่อตรงให้มันเลยครับคือช็อตวงจรลัดวงจรเอาไฟต่อตรงให้ solenoid valve ทำมาเลยนะครับทีนี้เราจะทำยังไงครับเราจะ เขาเรียกว่า force contact ใน ladder เลยครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปต่อสายไฟอะไรประมาณนี้ครับ คือ ข้อควรระวังก็ได้กล่าวไปแล้วครับทีนี้เรามาว่ากันเลยครับก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับ มันจะมีสวิตช์รูปกุญแจครับท่านผู้ชมครับ อันนี้กุญแจตัวนี้ครับมันเปิดอยู่ครับ มันเปิดอยู่เสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะ force ได้ครับท่านผู้ชมครับ นี้เราไม่ต้องไปไหว้จอมปลวกหรือไปไหว้ต้นกล้วยครับท่านผู้ชมครับ เราพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมดูครับเราสมมุติว่าผมต้องการจะ force หน้า contact จาก NC ครับ NC เป็น NO ครับ หรือว่าจาก NO เป็น NC ก็ได้ครับเข้าใจง่ายๆครับท่านผู้ชมคือผมต้องการจะ force หน้า contact ตัวนี้ครับ I colon I 0.0 นะตัวนี้ครับมันเป็น NC ครับผมจะทำมาเป็น NO ครับนะครับ โอเคนะครับเป็นตัวอย่างครับ NC ให้เป็น NO นะครับหรือว่า NO เป็น NC แต่ทีนี้พอเราจะทำ NC เป็น NO ครับนะทำยังไงครับ เราไปที่โปรแกรมบาร์ข้างบนตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับคลิกไปเลยครับ debug นะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือว่าภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมตัวนี้มันค้างอยู่เรา ก่อนหน้านี้ผมไป force มาแล้วครับเราทำการคลิกอีกทีหนึ่งครับเสร็จแล้วคลิกใหม่ครับท่านผู้ชมครับ คลิกทีนึงครับแล้วนี้สถานะนี้ไม่ทำการยังไม่ force นะครับเราคลิกเครื่องหมายถูกเลยครับไว้ write force output in stop ครับ write force มันจะขึ้นนี้มาครับท่านผู้ชมครับให้ตอบ yes ครับมันจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนโหมดการทำงานของ CPU นะครับ โอเคนะครับปึ๊บนะครับท่านผู้ชมครับครับ CPU เราก็จะ มีปัญหาทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ CPU เรายังไม่มีปัญหาเพราะว่าเรายังไม่กด force นะครับนี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วมากดตัว force รูปกุญแจให้เปิดนี้ครับรูปกุญแจนี้เลยครับ ท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับน่าจะมองเห็นนะครับ ยังมาไม่เห็นถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะไล่ชิดหนึ่งนี่ครับ กดตัวนี้หนึ่งครั้งครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับหน้าต่าง menu bar โชว์ขึ้นมาครับ on ครับมันบอกว่ามันจะ on ให้ถ้าคุณ on คุณต้องกด force นะครับผมจะกด force เลยครับ FROCE ครับท่านผู้ชมครับกดไปเลยครับ กดไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมครับมีแน่นอนครับตอนนี้status การทำงานของ CPU เราเปลี่ยนแล้วครับมันมีสีส้มเกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงครับ เรามาว่ากันต่อที่ ladder ครับท่านผู้ชมครับ ladder ครับตอนนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับมันจาก NC มันเป็น NO แล้วครับท่านผู้ชมครับ นั่นหมายความว่า output ก็จะไม่ออกครับนะครับท่านผู้ชมครับ output ก็จะไม่ออกนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือครับ เห็นไหมครับ output Q 0.1 จะไม่ออกครับท่านผู้ชมครับ output Q 0.1 จะไม่ออกเห็นไหมครับ ในขณะที่ตัวอื่นที่เราไม่ได้ force มันก็ทำงานปกตินะครับนี่คือหลักการครับ นำไปใช้เป็นเทคนิคครับท่านผู้ชมครับแต่ก็มี warning อะไรมี warning นะครับก็ควรระวังนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเรา เช็คตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องกลับสู่สถานะเดิมครับสภาวะการทำงานเหมือนเดิมครับ เราคลิกตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ un ครับ un force อเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ มันกลับสู่สถานะเดิมแล้วครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับมันทำงานได้แล้วครับครับ อันมันทำเรารู้ได้ไงครับเรามาดูที่ output นะครับ output จะออกแล้วครับทีนี้ เห็นไหมครับนี่ครับ output นะครับ output ออกแล้วครับ เมื่อกี้เราไป force มันไม่ให้มันออกครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือเทคนิควิธีการครับของ S7 200 ครับ force หน้า contact ใน ladder ได้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ควรระวังก็ที่กล่าวไปครับอันตรายนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่แม่น step ห้ามทำนะครับท่านผู้ชมครับห้ามทำเลยครับ warning ครับ โอเคครับสำหรับการ force หน้า contact หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ เราต้องกลับให้เราต้องไปคืนครับท่านผู้ชมครับคืนสู่สถานะเดิมครับติ๊กตัวนี้ออกครับวะ ติ๊ก write force output ออกเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับออกไปแล้วครับ รู้สึกว่าตัวนี้มันยังไม่ออกครับมันจะ force อีกรอบหนึ่งนะครับต้องเอาตัวนี้ออกด้วยครับท่านผู้ชมครับ คือหลักการเราต้องเอาออกให้หมดนะครับเราไปทำอะไรมันนะครับมันออกไปแล้วครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ออกไปแล้วครับ เรามาคืนสถานะเดิมได้แล้วครับตรงนี้ต้องไม่ติ๊กนะครับคือสู่ภาวะเดิมสู่ภาวะเดิมครับท่านผู้ชมครับ สู่ status การทำงานเหมือนปกติต้องไม่มีรอย ไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้ครับโอเคครับปกติแล้วครับตัวนี้ครับ ตอนนี้การทำงานของ โปรแกรมก็ปกติครับ sequence 3 step ทำงานเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับนี่คือวิธีการหลักการครับการ force หน้า contact ของ PLC S7 200 ครับครับผมลัดขั้นตอนนิดนึงครับท่านผู้ชมครับผมจะ ยังไม่ได้ ทำพวก timer time in time off นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ผมมาข้าม step ให้ท่านผู้ชมดูวิธีการครับ วิชาการต่างๆครับท่านผู้ชมครับยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับมือใหม่หัดขับครับท่านผู้ชมครับมือใหม่หัดขับท่านผู้ชมครับ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้มีข้อข้องใจก็สงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาครับสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับคลิปนี้ครับกดไลค์กด Subscribe มากรูดมะนาวให้ทางช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มของเรานะครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ